4 วิธีบำรุงหน้าด้วยไข่นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนกวางเองนะคะกวางจะพาทุกคนไปบำรุงหน้าด้วยสิ่งนี้ไข่เนี่ยนอกจากมีประโยชน์กับร่างกายแล้ว และยังมีประโยชน์กับผิวหน้าด้วยนะคะ วิธีการทำเนี่ยง่ายมาก สูตรแรกนะคะ ไข่ขาวกับน้ำมะนาวนะคะ สูตรนี้นะคะเหมาะมากๆกับสาวผิวมันผิวมันมาก ให้ลองเติมน้ำมะนาวนะคะ ลงไปในไข่ขาวนิดนึงนะคะ จะช่วยในเรื่องของการลดความมันได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ โดยในสูตรเนี่ยกวางใช้มะนาว 2 ช้อนชานะคะ หรือว่าในสูตรอย่างที่เห็นก็จะกะกะเอานะคะ ก็จะใช้ประมาณ 2 ซีกนะคะ กับไข่ขาวเนี่ย1ฟอง ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้านะคะ ยกเว้นบริเวณรอบดวงตาแล้วก็บริเวณริมฝีปากนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ สูตรนี้นะคะจะช่วยได้ดีมากๆนะคะ ในเรื่องของการลดความมันแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวนะคะทำให้ผิวเนี่ยมีความดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ ตอนที่ทำสูตรเนี้ยหน้าแบบตึงแน่นกระชับมาก มันจะมีความรู้สึกยิบยิบบนใบหน้าเล็กน้อยนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวนะก็รู้สึกว่าสูตรนี้อาจจะแรงเกินไปนะคะ ให้ทำเนี่ยประมาณสัปดาห์ละครั้งนะคะ ก็จะดีมากนะคะ หลังจากที่เราทำการมาร์กหน้านะคะ ด้วยไข่ขาวและน้ำมะนาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผิวหน้าของเราเนี่ยจะมีความแห้งตึงมาก เพราะฉะนั้นนะคะให้บำรุงผิวหลังจากที่เราทำการบำรุงหน้าแล้วด้วยเซรั่มยูร่า Egg Yolk Whitening Booster Serum นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะทำให้ผิวที่แห้งตึงของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นขึ้นมานะคะ และต่อไปนะคะเป็นสูตรที่2นะคะ สูตรนี้นะคะจะใช้ไข่ขาวกับโยเกิร์ตค่ะจะบอกว่าสูตรนี้เคยใช้ตอนเด็กๆแล้วคือชอบมาก ตอนเด็กๆเนี่ยทำบ่อยนะคะ สูตรนี้มันทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็กระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ สูตรนี้นะคะให้นำไข่ขาวนะคะ1ฟองนะคะ ผสมกับโยเกิร์ตธรรมชาติประมาณครึ่งถ้วยนะคะ กวางใช้สูตรธรรมชาตินะคะ สูตรแบบ original นั่นแหละค่ะที่เรากินกันพอกไว้นะคะประมาณ 20 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ หรือว่าเมื่อรู้สึกว่าผิวหน้ามันมีความตึงแห้งของโยเกิร์ตแล้วก็ล้างหน้าได้ทันทีค่ะ สูตรนี้นี่คือ I love มาก เพราะว่าหน้านุ่ม แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันมีความกระชับขึ้น แล้วก็หน้าแบบเนียนนุ่มมาก สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะ และสูตรที่ 3 นะคะ ไข่แดงและน้ำผึ้งนะคะ กวางลืมบอกไปว่าไข่ที่กวางใช้ในคลิปนี้นะคะ เป็นไข่ออร์แกนิกนะคะ ที่ได้รับการดูแล เป็นอย่างดีนะคะเพื่อความปลอดภัยของใบหน้าเราเนาะแล้วก็เลือกไข่ที่มันมีความออร์แกนิกนิดนึงโดยสูตรนี้นะคะจะใช้น้ำผึ้งและไข่แดงค่ะโดยกวางจะใช้ไข่แดงนะคะ1ลูกผสมกับน้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะค่ะก็ในคลิปก็จะเห็นว่ากะกะเอานะคะไม่ได้มีการตวงแต่อย่างใดสูตรนี้นะคะจะมีคุณสมบัติที่ช่วยในการลดการระคายเคืองลดการอักเสบและช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้อย่างดีเยี่ยมค่ะสำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีนะคะจะช่วยทำให้สิวของเราเนี่ยยุบได้ดีนะคะแล้วก็ผิวมีความกระจ่างใสเพิ่มมากขึ้นนะคะจะบอกว่าสูตรนี้ไม่เคยทำมาก่อนเลยแต่ว่าพอได้ลองทำแล้วคือติดใจมากผิวมันมีความนิ่มฟูดูสุขภาพดีอะไรอย่างนี้ตรงที่เป็นสิวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความระคายเคืองขึ้นมานะคะหลังจากที่ทำสูตรนี้ตอนที่มาร์กไปอ่ะมันจะมีความเหนอะหนะกว่าสูตรอื่นเพราะฉะนั้นก็อาจจะผสมน้ำผึ้งให้น้อยกว่านี้หน่อยเพื่อให้มันข้นขึ้นนะคะเวลามาร์กหน้ามันจะได้ติดกับหน้ามากยิ่งขึ้นพอมาร์กไปเนี่ยกว่าที่มันจะเซ็ตตัวมันจะมีความย้อยเข้ามาบริเวณหน้าบริเวณปากแล้วก็เข้าปากไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะจะบอกว่าอร่อยมากสูตรนี้ไปลองหาทำกันได้นะคะพอผสมให้เข้ากันเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ15นาทีนะคะแล้วก็ล้างออกและสุดท้ายนะคะทุกคนอย่าลืมบำรุงหน้าด้วยตัวนี้นะคะนั่นก็คือ yura Egg Yolk Whitening Booster Serum นะคะตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้บำรุงผิวหน้าเนี่ยได้ทั้งเช้าและเย็นแล้วก็เป็นตัวที่มีส่วนผสมของไข่แดงนะคะและก็วิตามิน C วิตามิน E แล้วก็วิตามิน B3 นะคะทำให้ผิวเราเนี่ยดูกระจ่างใสนะคะมีขายนะคะที่ 7-Eleven นะคะราคา 27 บาทเท่านั้นนะเซรั่มตัวนี้มีส่วนช่วยนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนกระชับมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะสว่างกระจ่างใสเท่ากันแถมยังช่วยลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรนะคะส่วนตัวกวางใช้เนี่ยแล้วกวางแบบชอบในเรื่องของใช้แล้วผิวรู้สึกว่ามันมีความกระชับแล้วก็ผิวหน้าเราอะดูสว่างสดใสมากขึ้นนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือกวางใช้แล้วไม่ได้มีอาการแพ้นะเพราะว่าปกติกวางเป็นคนที่แพ้ง่ายอันนี้ซองที่2แล้วตัวกวางนะคิดว่าเขาน่าจะมีการใส่น้ำหอมนิดนึงนะคะเพราะกวางได้กลิ่นความหอมขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยสำหรับคนที่แพ้น้ำหอมก็อาจจะลองใช้ก่อนนิดนึงนะคะกับบริเวณคางอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะแบบ save ตัวเองนะคะแต่ว่าส่วนตัวกวางใช้แล้วคือ love มากชอบมากไม่ได้มีการรู้สึกแพ้หรือว่าระคายเคืองอะไรใดๆหาซื้อกันได้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามกวางให้ครบทุกช่องทางด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไปกับหน้าแบบนี้แหละ ยังไง เราจะไปเข้าฝันเธอ